สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ สภาพดีไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำด้วยค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี โฟร์ Wheel ปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้ค่ะ รถยังมีประกันชั้นหนึ่งกันอยู่เลยนะคะทุกท่าน สภาพแบบเดิมๆ ไม่มีชนหนักนะคะ ห้องเครื่องคันหน้ายังเดิมๆอยู่เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สามพัน ซีซี เกียร์ออโต้ โฟร์ Wheel นะคะ มีเทอร์โบด้วยค่ะทุกท่าน ขับขี่สบายอัตราการเร่งดีนะคะ ยก สอง นิ้วค่ะ ใส่ชุดดรอปเพลาสำหรับเกียร์โฟด้วยนะคะ เปลี่ยนปีกนกช่วงล่างแนบหนึ่งค่ะทุกท่าน คันเร่งไฟฟ้านะคะ มีบันไดข้างเหล็ก และพ่นกันสนิมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าของไม่เคยลุยนะคะ คันนี้เจ้าของขายเองเลยค่ะ ในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Hilux Vigo ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถนะคะ ท่านสามารถติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดวันเวลาไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆท่าน แอดมินขอแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ